คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
มา มา มา
อ่ะ มาเลย เจ้าเขย่าเลยครับ
ขาเด้อ ขาบ่ดี ขาเจ็บ <laughs> ไอ้หกสูง ต่ำ ไอ้หก ห้าสูง ต่ำสอง ต่ำเอี่ยว ตัวใดคานละพัน นอกนั้นให้คานละ 500 เบิด
อันนั้น
เต็งให้เต็งเทื่อละสอง
เมียจะยังบ่เฮ็ดงานอยู่ติ เมียจะเฮ็ดงานอยู่
เฮ็ดอยู่ครับ
เอาเบิ่งเด้อ
เฮ็ดงานอิหยัง เป็นข้าราชการบ่
ครับ
เอา
เขาเบิ่งสู้กับผัวเราเลย
ลง ลง
เหมือนเดิมไหมเนาะ
เต็งให้เต็งเทื่อละ 2,000 อ่ะ อัน 2,000
อย่างนั้นทางลงนะ
ยักได้บ่
ยักได้ ตามสบาย แล้วแต่สิยัก แต่ยักแล้วก็จื่อกันเด้อ ยามช่วง ยักแล้วก็จำเอา เดี๋ยวยามนั้นมัน โอ้ นี่คือลงห่างๆ เอ้า ความคิด คันความคิดบ่ตรงกันยักกันโลด แล้วแต่สิยัก เปิดฟรีสไตล์ให้ บ่แม่นบ่อนใหญ่หรอก
โอเค
เอามันเล่นๆ กัน
เนี่ย เล่น 200 200 นะ โอเค สี่ เป็นหก นะ
เบิดยัง
เนี่ย สามเอี่ยว
สามเอี่ยว สามต่ำ ต่ำเอี่ยว
เอามา 200
เอาขึ้นบ่เจ๊ เอาขึ้นบ่
เอาเลยเนาะ
บ่ คันบ่เอาขึ้นก็เปิด หาสองเอี่ยวก่อน กินเด้อทางนี้เด้อ โอ้ย ยายเจ๊ถือว่าตัวนี้ บ่เดิม คือหมันแท้ คือแม่นแล้ว เดี๋ยว อ่ะ อันนี้
สองต่ำ
200 บ่ 200 ใบ
สองต่ำเนาะ
นี่คันละ 100
ถือก็สองต่ำเนาะ
สองต่ำ
สองต่ำสองใบ
คันละ 100 เอาพัน
ไปสองต่ำ โอ้ย อยากแม่นเลย
แม่นแต่ว่า
เออ ใครอยู่ประมาณสาม
เอาเบิ่ง
ประมาณสามนี่สุดยอดนะ
เอา
โอ้ ใครอยู่ประมาณสามเจนี่เดินเต็มได้เลยนะ
แดงว่ะ
เออ เขย่าต้องต่ำอยู่
เอาพัดลม คือว่าหาแนวมาเต็งเนี่ย กินกาแฟ เอ้ย หากินกาแฟกันนะ ลงไปเราได้อย่าเปิดแท่งนะ เออ อย่าเปิดแท่งของกันนะ เราไปหากินกาแฟกันเลย กาแฟใส่กระป๋องก่อน
นอนละ
แม่ใหญ่นี่เพิ่นโทรเอาตลอดเลยนี่ ยามนอนอยู่ดีๆ
เขย่าหนี
มาโทรเอากัน
บ่อยู่เฉพาะตายนี่
ใส่แมสพร้อมนะ เจ้าอะ จักมาแต่ไสแม่ใหญ่
มาแต่เมืองเนาะ
อันนี้ให้คันละ 500 เด้
คัน 500 ป่ะ
เออ แต่ว่าคัน 700-800 ก็เอาอยู่ แต่ว่าบ่ให้เต็มถึงพัน
ได้ ได้
แต่ว่าหกสูง หกสูงห้าสูงนี่ให้คันละพันอยู่ 1,500 ก็ให้ ได้บ่
เจ้า
เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี ลงหลายบ่ได้ ให้ส่ำนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอาง่ายๆ ว่าให้คนละ 500 สามคนก็ 1,500
ได้ ห้าคน
ห้าคนก็ว่าไป
ถึงพันบ่
ห่วย เอาจักบาท
เอาจักบาทมา พันไปหาเขาสองบาท
ไป 500 สองบาทเลย
โอเค
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่นมานอนเถอะ
เพิ่น
เออ เดี๋ยวก็
โอ้ เป่าอยู่ผู้เดียว
ข่อยฮู้จักสูตรเพิ่น คันมันออกต่ำเพิ่นก็จะลงนำต่ำตลอด คันมันหนีสูงเพิ่นเสร็จหนีไปตามก้น <laughs> มีแนวนี้ กับแทงเดียวกันเดียว ข่อยฮู้สูตรเพิ่น
เต็งสูง 500 ตามมา 500 ยังเบิดอยู่เลย เอาแค่นี้ก่อน
เอาก็เอาโลด
นี่ยัง
บ่มักก็เอา เออ
สองสามบ่
บ่มักก็เอาได้
200
กาแฟกัน
ห้าหก
โอ้ ออกยังดี
สี่ห้าหก ต้องหาแบบที่ว่าหันสองจะออก
ยังก็เอา
เอานี่แหละ
บ่ถึงก็บอกให้เอาให้
เนี่ยเหรอ เนี่ย สองสองสาม อยากสองสามกับสองต่ำ
นั่นแหละ
เอ้า เต็มตีนข่อยไปเนี่ย อ่ะ เต็มตีนผมไป
หก ห้า เอี่ยว
เต็มตีนผม
แซงอยู่เนี่ย เอี่ยว
ตัวนี้ กินนั่นนี่
กินไป
เออ โอ้ย ดีตัวจะบ่เมาไปเบิด
โอ้ย อยากเมาครับ เมารอ
เมาก็เมาแต่ปากก็ได้ ไปอยู่ไสอยู่ไสก็ได้ เดี๋ยว
1,000
อัน ของใครเนี่ย
นี่มัน 2,000 หกสูง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ของเจ้าอ่ะ แปด
นี่ 500
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ได้ขึ้นตามเมื่อกี้เลย
มา
มา
อ่ะ
มา เจ็ด เจ็ด
เออ
มา
อ๋อ
เออ ขี่ยัดขึ้นมาเต็มเลย
ตาหน้าที่เพิ่นสิลงสูงดูโลด เชื่อบ่
สังเกตแล้ว
สังเกตแล้ว
ทุบเจ้ามือบ่
เออ กันขึ้นสูงมันเพิ่นขึ้นแล้วเด้
โอ้
อ๋อ
เปิดนี่ 3-4 พันอยู่ อืม
พอดีนั่นอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะ
เต็งให้1,000เนาะ
หาแนวมาทับด้วย
อืม
ไม่ไง
อืมบ่มีลมบันไดเปิดแอร์เอา
หัวชาร์จแบตนี่หัวชาร์จแบตนะมาทับ
โทรศัพท์อันนี้หนุนนะครับ
นั่นนี่มาแล้วบ่ยังบ่ยัง
เพิ่นหัวชาร์จได้หลาย
บ่เป็นหยังดอกบ่ปลิวปานใดดอกนะครับเราเดี๋ยวไปเห็น
อืม
เสียระบบเอ้า
หัวชาร์จอ่ะ
ต้องเราบ่ดังดอกเออ
บ่แม่นไหมหัวชาร์จแบต
บ่ปลิวดอกบ่ปลิวดอก
หัวชาร์จแบตถอดออกถอดมา
โอ้
บ่ปลิวดอกบ่ปลิวดอก
อุ้มถอดอยู่มันบ่ฟิวหรอก
บ่ปลิวดอก
เอานี่มันเป็นหยังกาเถอะ
มันบ่สวยงาม
จักแล้ว
บ่สวยงามบ่สวยงาม บ่สวยงามเอาเนี่ยบ่ปลิวดอก
นั่นแหละอันนั้น
นะ
อืมมันจังหมด อันนั้น
มันบ่ปลิวปานใดดอก ห้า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 หกสูง แต่แทงก็หาหกสูงแหละ
ได้ละลงมาเจ
โอ้ย
โอ้เจลง
ยังหาเอี้ยวอ่ะ
หาเอียวเบาจากเพิ่นใหม่เพิ่นบ่ลง <laughs> ขนโทษ
หาเอี้ยวมาหาเอี้ยวมาใส่หกสูง
หาเอียวแสดงหกสูงไป เอาว่านี่
เอาไว้เขาซะใบเดียวนะ
เอาโอ้เอาไปแต่ละเปิด
เออ เอา
อืม
มาของเฮียนะตอนนี้เดี๋ยวเฮียแจก หกมาแล้ว ห้าหกเต็มตีน
โอ้โห
มา
ดอกเนี่ยสี่หาหกเต็มเครื่องได้บัด
เอ อเต็มเครื่องเลย เออ เออ เต็มเครื่องมาเลย
มันแหละ
เพี้ยเพี้ย
เดี๋ยว
หายใจยากบ่อยู่
มาคักมาแน่เนาะ
เออ
ปิดจมูกปิดจมูกเมื่อยบ่
อันนี้
หายใจบ่เข้า
1,000 นะ1,000ไป
เดี๋ยวแล้วไป
อืม
มี2,500
2,500ทอน
ตอน
500
ของเฮียบ้างแล้วไปเนี่ย
อันนี้
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าของเจ้าวะเนี่ย
อืม
1,000ไป
เสียแล้ว
1,000อันนี้1,000เนาะ
อันนี้ของเฮีย
ของเจ้าบ่ไป
อ่านี่แหละ
1,000อะไร1,000ไป
อันนี้
ของใครเนี่ย
เสียนี่แหละ
อืม
500
2,000หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาแบงค์ร้อยเอาแล้วเนาะ
เอามาแล้ว
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เต็มตีนเต็มตีน
อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
ไปของเจ้าเหรอ
มาแล้ว
เอาไป
มันก็สิลง
โอ
โอ้เราก็จะตัวพันมาดิ
้ มาเต็มข้าเต็มแน่แล้ววะ
นะ
ปัดทิโท เขย่าคอยอะไรแล้วนี่เอาขวดแตกนะ
มา
เออมวนมาตายเที่ยว
เอ้า
มาเสียงมันนิ่มแล้ว
เสียงนิ่มๆ
เมื่อกี้มันเสียงนิ่ม
ไม่ใช่ <laughs> ข่อยบอกให้ลง
ไม่ใช่เลย
ข่อยบอกว่า ให้ลงสูงกับบ่ลง
ฟังเลย
<laughs> มันยันข่อยท่วง
กินพวกตัวด้วยของที่กิน
ยักเกยักเกหมานวะ
อ่ะ
เจเล่นแต่ต่ำเล่นแต่สูงเว้ยเสียงแน่นดี
อ่ะแรกแน่เจ้าเจ้าได้หลาย
500
100 200 100มาคอยจำแนกให้หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะ มาเร็ว
เอาอีกเยอะบ่มีเหลืออีกอยู่500หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสียงแบบนี้น่าจะนั่นนะ
บอกว่าไปทับไป ทับไปรถ นั่นแหละเอาหัวตัดออกครับ
นี่เลย
ลูกสาวมา
โอ้ เด็กเฝ้าประตูมาเลย
ไม่ใช่ลูกสาว
เฝ้าประตูมา
ใครลอกเมียวะเฮ้ย
เอามาลูกมากินนม
แน่นนะเนี่ย
เอาไปอีกลูก มากินนมเนี่ย เอา
สี่ต่ำ สี่ห้าสี่ต่ำ ชอบต่ำไม่ได้
เอา
เป็นต่ำ
เม่นตู้เย็นปะมันเอาหมูมันใส่
อ่ะ
นิ่งไหม
พอยังเปิดเลย
มา
กินน้ำก่อน
สี่ห้าเอียว
เอาดูออกอีกยังสูงอีกแล้วมั้ง
สามมาแล้ว
อันเดียว
โอ้ย
สี่มาดำมาโอ้โห
เออสูงอีกคือเก่าหั่นนะ กินได้แต่นี่
เลิกกัน
กินได้แต่นี่
เอ้ยเห็นสามสี่มาแล้วไหม
สูงคือเก่า หนีไปเลย แต่ว่าคิดมากเลย ให้เจ้ามืออะไรขึ้นมาเนี่ย สามมี อันนี้สี่สองมี
สี่ใบสองใบ
สองใบ
โอ้
เอาเลือกมุ้งอยู่
สองสามสี่ห้า เอาของใครนี่
เอามาผีอะไร
ของผู้ใดของไม่ใช่เจ้โอ้ยข่อยยึดเอาของเพิ่นไปซะว่าเพิ่น
นี่
ไป
แน่นอน
เอามันมุ้ง
ไปถือสามสี่แล้ว ทีนะมันว่านึกว่าหาสิมากะว่าสี่หา
เอาเบิ่ง
แม่เอาโทรศัพท์
โทรศัพท์ไปเลยโทรศัพท์
สุดยอด
เอามาเปลี่ยนไม่เป็นในเสียง
เอาเสียงลง เอาเสียงลงแล้วไงเนี่ย
ลงก่อนประเดิมก่อนเนี่ย
เอาเลย มาอย่างก็ลง อ๋อ ความคิดบ่ตรงกันครับ คันบ่มักก็อยากได้เด้อ
เอาผ้าตรงมัน
เฮียแล้วแบบนะ สูงเหมือนกัน
อย่าปาก นี่ว่าทำไมปาก
เราบ่เคยเขย่าหนีเที่ยนะ 500 เนาะ เอา สี่หก เอา สามเอียวมา 300 เนาะ สามเอียวไป เออ สามเอี่ยวอันนี้300 300อันนี้มา ยักตัวนี้เป็น ยักตัวนี้เป็น1,000พอดีนะต่ำเอี่ยว 1,000สามเอี่ยว300อ่ะโอเค
เปิดบานเนี่ยขัดพ่อแล้วกันเลย
อ่ะนิ่งนะ
พอแล้ว
อ่ะสี่ห้าหกมาสามหกมาห้ามาเอาเต็มเต็มตีน
โอ้ 643ตัวเก่าอีกแหละ
อื
เออ
ม
<laughs> มาแต่ตัวเก่าไป บ่หนีอีหลีเลยนะ
บนนี้มา
นี่ไปใส่
อ่า
นี่บ่ได้
โอ้ยลง
หนีบ่ได้ว่าแต่เจ๊เจ๋มันลงตาม
ลงทุนตรงอันนี้เลยเดี๋ยว
จังหวัดอะไรอันนี้
อันนี้500
500
อืม
500
2,500
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป2,500ไป
อันนี้2,000
2,000บ่ไป
โอเค
ครบ
2,500 4,500นะเปิดนี่อ่ะเยอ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 ะอ่ะ
เออไป
เออ
โอ้ย
ของเฮียบ้างล่ะตานี่
มันคือแม่นเลยวะ
ของเฮียบ้างล่ะตานี่
เอาเบิ่ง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 
ของเฮียบ้างล่ะนะ
แดกแดก
โอ้ยหมด
เสียงเพราะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เสียงเพราะเสียงเพราะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อยากเก๊หมานเว้ย
มันกันเลย
อยากเก๊ดีกว่าเงินหมาน
อืมจะไม่เอาไปจะได้กินเด้ จะได้กินเด้ออยากไป
อยากเก๊หมาน นะ เสียงเพราะดีไหมตานี่
ชูมาอีกดี
ชอบนะตอนนี้ขอเน้นหน่อยนะ
น้อยอันนี้ให้500ต้นละ 500
มันชอบเนาะเน้นอย่างเน้นเนาะ
เออ <laughs> ชอบกันให้500นะ
เรื่องเงินหายากอยู่เนาะ
เออ
เออมันชอบทำไงเสียงมันแน่นเนาะ
เดือดไป
อืม นะ
เอาเลย
นะ
นะ
นะ นะเนี่ยขอยักหน่อยนะ
อืม
เอา
ต่ำสวนไม่ชอบแต่สูงไป นี่มาเออ300พอยักได้อยู่
อืม
อืม อืม
เออก็
หกสูงนี่
เออทำนั่นก็พ่อหายอยู่เออ
ยักไปนี่ได้เนาะ 800
800หายไป
เสียงแน่นแน่นแป๊บนึง สีมาโอ้ยสีอะไรดีวะเนี่ยอันนี้200พอยักนะเอา อันนี้500อันนี้300อันนี้200อ่ะ
อืม อืม
ลง
ตามแล้วเอาหัว
ลงทุน1,500อ่ะ
กูบ่มีที่เอาใส่
อ่า
อืม
โอ้ใส่อีกเพิ่น เอาเปิด
เอาเลยนะเอาไว้เจ้ามือบ้าง
ออกข้างกลางได้ไหม
อืม
เมื่อหกสูงกับตามเอียวมันเกินกัน
สี่ห้าสอง 11
เออนั่นแหละออก11ได้ไหม กินเด้อวะนี่มีทนถือวะนี่
บ่มี
สูงกินแล้วนี่
โอ้เจ้ามือปอกว่ะ
เออให้ได้ไหม มีบ่นี่บ่มีเนาะ
โอ้ยหามาทำไม
บ่มีเนาะกิน
เออ
กินเบิดตัวนี้โอ
ไม่มีไม่มีเจ้ามือปอกไว้ต้อนนี้
เจ้ามือปอกให้เกียรตินำเนื้อสวย
เออแน่นอนเลย